ครับก็สวัสดีท่านที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอต้นโพนะครับ สำหรับโพต้นนี้ก็ได้มาโดยบังเอิญนะไปตัดรากเข้ามาครับบังเอิญก็มียอดแตกออกมาให้นะ ก็มีการจัดไว้เล็กน้อยนะครับ แล้วก็มันคิดว่ามันสูงๆโปร่งๆไงไม่รู้นะครับ ผมก็ได้ไปเจอหินไม่ใช่หินครับ เป็นเศษปูนนะครับ เศษปูนก้อนนี้นะครับ ก็จะมาลองประกบกันดูนะครับว่า มันจะได้ออกมาเป็นแบบไหนนะครับ ก็จะประกบกันนะครับในลักษณะ แบบนี้นะครับ สูงมาก ครับ ก็ประมาณว่าอยู่ ริมกำแพงอยู่ อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะ ประกบกันลองดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะมา เอา เครื่องปลูกเอาดินออกก่อนนะครับ แล้วก็จะประกบนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ปลูกกลับไปเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวรับชม พร้อมกันครับ ครับ ได้ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมว่าหินต่ำไปครับ ปูนต่ำไป ครับอยากได้สักสูงๆนะครับ ประมาณนี้จะสวยนะครับ แต่ตอนนี้มัน ไม่ได้นะครับมันต่ำพอดีรากมันสูงมาก ครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เอาไปก่อน ครับแต่ก็ปูนหนักมากเลยครับ ลำบากยกเลยทีนี้ ไม่รู้จะดูดีขึ้นหรือเปล่านะครับ หรือว่าทำให้มันแย่ลง อันนี้ก็ไม่รู้นะครับ ว่าก็ดีกว่าอยู่เดียวๆนะผมว่า นะครับ เดี๋ยวให้เติมดินไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาชมกันอีกครั้ง ครับก็เติมดินเรียบร้อยนะครับ ก็โพแอบกำแพงนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับมีติดซากนิดหน่อยนะครับ ซากตอนที่ หักมาครับ ก็ได้กิ่งหนึ่ง กิ่งหนึ่งกิ่งสองแล้วก็ยอดนะครับ สูงครับ เดี๋ยวตั้งชื่อว่า โพแอบกำแพงนะครับตอนนี้ จำลองให้เหมือนกับเกิดมาข้างกำแพงนะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะยังไงอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้นะตามความสวยงามความเหมาะสมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ